พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dolphin Wave อีกเช่นเคย ตอนนี้เขามีอัปเดตเข้ามาใหม่เป็นตู้ชุดวาเลนไทน์นะครับ เรียกได้ว่าดูดีเอาทั้ง 2 ชุดเลย นอกจากตู้นี้แล้วนะครับ ก็ยังมีrerun ตู้วาเลนไทน์ของปีที่แล้วอีกด้วยนะครับ ใครสนใจตู้ไหนก็จัดไปเลย แต่ส่วนตัวผมสนใจตู้แรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับน้องวีนาชุดนี้นะครับ เป็นธาตุแสงและอยู่ในตำแหน่งที่ 4 เลยครับผม skill 3 skill มีอะไรบ้างไปดูซิskill แรกโจมตีไปแล้วก็จะลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้ด้วย แนะนำว่าให้ใช้ที่ 2 ดาวเป็นต้นไปเพราะว่าจะลด 20% skill ต่อไปนะครับ เมื่อโจมตีไปแล้วจะทำให้คนที่นั่งเจ็ตสกีมาด้วยกัน SP เพิ่มขึ้น 10%ครับเท่านั้นไม่พอครับที่ 3 ดาวเนี่ยยังได้รับการฟื้นฟู HP อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าโหดเอามากๆส่วน skill ultimate นะครับ นอกจากโจมตีอย่างรุนแรงแล้วยังบวกพลังโจมตีให้กับทั้งทีม 40%และทำให้ศัตรูเนี่ยติดอาการเหน็บชาด้วยครับ ส่วน skill support นะครับ ใครที่นั่งเจ็ตสกีมาลำเดียวกันนะครับ จะทำให้ไม่ติดอาการไฟฟ้าช็อตหรือว่าเหน็บชานั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็คือไม่ทำให้ติดการแข็งนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นสาย support ที่แท้ true ส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นของน้องเซเลน่านะครับ ก็มาในธาตุแสงเหมือนกันนั่งเจ็ตสกีลำที่ 3 ก็คือนั่งคู่กับน้องวีนาคนเมื่อกี้นั่นเองครับ skill แรกนะครับ เมื่อโจมตีไปแล้วจะทำให้การ์ดทุกการ์ดยกเว้นการ์ด special มีดาวเพิ่มขึ้นทันที 1 ดาวครับ อันนี้การ์ดโคตรขี้โกงครับโกงมาก ส่วน skill ที่ 2 ครับโจมตีไปแล้วทำให้พวกเราทั้งหมดเพิ่มพลังโจมตีไปอีก 20%นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 2 ดาวจะ 40%เนาะส่วน 3 ดาวเนี่ยจะทำให้คนที่นั่งมาด้วยกัน หรือว่าน้องวีนาคนเมื่อกี้ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 10%ด้วยครับ ส่วน 4 ดาวก็เหมือนเดิมแค่โจมตีแรงขึ้นเฉยๆ ส่วน skill ultimate นะครับนี่มันหน่วยทำลายเกาะชัดๆโจมตีทีเดียวเกาะหายไปเลย 10 หน่วยไม่พอนะครับเพิ่มเกาะให้พวกเราอีก 5 หน่วยครับโคตรดี 2 คนนี้ดีมาก ส่วน skill support นะครับทำให้ทุก turn เนี่ยเกาะเราเด้งขึ้นทีละ 2 หน่วย อันนี้ก็โกงอยู่แล้วครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยคือคนที่นั่งมาด้วยกันถ้าเกิดว่าเป็นธาตุเดียวกันก็คือเป็นธาตุเกียร์หรือว่าสีทองทองเหมือนกันแบบนี้เนี่ยจะทำให้อัตราการเด้ง SP มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ทีนี้เรามาดูการ์ดสนับสนุนกันบ้างดีกว่าครับ การ์ดนี้เป็นใบที่2นะที่ขยับได้ ปกติการ์ดสนับสนุนจะไม่ขยับนะครับ อันนี้เขาบอกว่าทุก turn เนี่ย HP ของเราจะเด้ง 7%ครับ เรียกได้ว่าโหดที่สุดตั้งแต่ที่มีมาเลย เพราะก่อนหน้านี้มันแค่ 4 หรือ 5%เท่านั้นเอง และนี่คือเหตุผลที่ท่านผู้ชมควรจะเปิดตู้นี้เป็นอย่างยิ่งครับ ผมเปิดไปแล้ว 3 รอบเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดู ถ้าได้ก็ดีครับผม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ค่อยคาดหวังอะไรอยู่แล้วครับ <laughs> ถ้าเกิดหวังแล้วไม่ได้มันจะผิดหวังเอาเปล่าๆก็ตามสภาพของผมมีเพชรแค่นี้อ่ะด้วยความอยากได้ครับ ผมก็ไปแลกตั๋วมาซะหมดเลยครับ โควต้าเดือนนี้ไม่มีตั๋วให้แลกแล้วครับผมอ่ะลองดูอีก10ใบได้ไม่ได้มับโอ้โห ไม่ได้จริงๆครับ ด้วยความที่อยากได้จัดครับผมเปเลยก็แล้วกันมาดูดิว่าเปิดกี่รอบจะได้นะครับเกมนี้มันการันตีอยู่ที่200อยู่แล้วไงจะได้รู้กันไปเลยว่าเสียตังค์เท่าไหร่อ่ะเปิดกันไปเลยครับอันนี้40รอบแล้วใช่ไหมอันนี้คือรอบที่50จัดไป นิ่งสนิทครับผม UR ไม่มีจักกระใบโอเคอันนี้รอบที่60นะครับเฮ้ย สีโอ้โหเวรกรรม นึกว่าตัวละครครับ ได้การ์ดใบใหม่มาก็โอเค น่าเสียดายที่ไม่ได้ตัวละครครับได้เป็นการ์ด จัดต่อครับรอบที่70รอบนี้นิ่งรอบนี้นิ่งรอบที่80เฮ้ย อย่าบอกนะโอ้โหเป็นการ์ดสนับสนุนอีกแล้ว โอเคได้หน้าตู้โอเคโอเคอันนี้โอเคโอเคได้หน้าตู้มาแล้วหนึ่งครับผม เยี่ยมไปเลยจ้ะลูกพี่แต่ว่าเราต้องการได้ตัวละครมากกว่า ครั้งนี้คือครั้งที่90นะครับ โอเคนิ่งสนิทครับผมครั้งที่100ครับผมมาก็ยังนิ่งสนิทอยู่ดีครับ คราวนี้เป็นครั้งที่110นะครับเฮ้ยคนมาครับแต่ไม่รู้จะตรงตู้หรือเปล่าอ้าว อันนี้บอกเลยว่าตรงคนแต่ไม่รู้ตรงตู้เปล่าอุ้ยได้แล้ว
愛の可能性を
110คือผมกลัวแบบตรงคนแต่ไม่ตรงตู้ไงนึกภาพออกเนาะหนึ่งคนมันมีหลายชุด
存分に教えてあげる。
ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ110โลเนี่ยก็ได้แล้ว1คนนะครับทีนี้มันเหลืออีกแค่90เองอะเราก็จะได้การันตีแลกได้1คนใช่ไหมงั้นผมเปิดต่อเอาให้เพชรหมดไปเลยกันแล้วกันครับ รอบที่120คราวนี้เงียบสนิทนะครับไม่มีใครครับผมอ่ะครั้งนี้ครั้งที่130ก็ยังเงียบสนิทครับ ส่วนกิจกรรมในช่วงนี้มันก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละครับมันไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลยคือทุกกิจกรรมของเกมนี้มันจะเหมือนกันหมดก็คือเขาจะมีเนื้อเรื่องที่เป็นประจำกิจกรรมนี่แหละให้เราเล่น23ด่านนะครับก็ไว้ฟาร์มเพชรได้ส่วนศัตรูเนี่ยจะมาในธาตุมืดหมดเลยนะครับก็สอดคล้องกับกระชับปองที่เราไปเปิดมาเป็นธาตุแสงถูกไหมล่ะก็มาตบพวกนี้ให้หมดเลยทีนี้พอเราสู้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะได้รับตั๋วตีบอสก็จะอยู่ในแท็บข้างๆกันนะครับซึ่งผมผ่านหมดเรียบร้อยแล้วทั้งที่ยังไม่ได้น้องวีนาเลยก็ผ่านได้งั้นเดี๋ยวเอาบรรยากาศสู้กับบอสที่ยากที่สุดให้ดูเลยกันแล้วกันสำหรับทีมที่ผมใช้ในการจัดการนะครับก็ตามนี้เลยครับผมจะเห็นว่าเป็นการ์ดธรรมดาหมดเลยนะครับมีโหดอยู่แค่ใบเดียวคือใบแรกใช่ไหมที่มัน
愛を探しに行きましょうね。未知の愛があふれてる。こちらも楽しみね。
limited หน่อยที่เหลือคือเป็นการ์ดที่หาได้ทั่วไปนะครับส่วนการ์ดใบนี้ยังเป็นระดับ SSR แค่เลเวล60 เท่านั้นเองครับก็สามารถผ่านไปได้เอาล่ะเริ่มได้ครับผมค่าพลังผมมากกว่าได้เปิดก่อนนะครับก็ผมจะพยายามลดพลังป้องกันแล้วก็จู่โจมไปด้วยในเวลาเดียวกันการที่ผมจะเลือกก่อนจะเป็นการที่ไม่ค่อยสำคัญกับผมมากใช้คำนี้แล้วกันอย่างเช่นเนี้ยบวกอัตราคีคือตอนนี้มันยังไม่ค่อยสำคัญไงบวกไปก่อนเพื่อที่จะให้การ์ดที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันขึ้นไป2ดาวนั่นเองแต่แล้วก็ใช้การ์ดนี้เลยบวกพลังโจมตี40อันนี้ก็โจมตีไปแล้วทำให้ศัตรูอ่อนแอลง5 turn เวลาเราโจมตีชนะทางเขาอ่ะมันก็จะได้ตีแรงขึ้นนั่นเองครับ ช่วงแรกก็ยังสร้างความเสียหายได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับโชคดีที่การ์ดส่วนใหญ่ของผมสามารถโจมตีเข้าได้3หน่วยครับหมายถึงตีเข้าเกาะถ้าเป็นใบนี้ไม่ดีเพราะว่ามันเข้าแค่เกาะ1เกาะเท่านั้นเดี๋ยวไว้ใช้ตอนที่เกาะศัตรูแตกแล้ว โอเค turn ที่2ดูการ์ดกันหน่อยครับไม่ค่อยดีเหมือนกันแฮะรอบนี้งั้นเดี๋ยวใช้การนี้ไปก่อนเปิดไปก่อนครับก็ได้ SP มา10หน่วยใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นลดพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเอาพวกนี้ไปก่อนครับเกาะศัตรูจะได้แตกครับเพราะว่าเหลือ9หน่วยพอดีเนาะ แตกพอดีครับผม เป็นไปตามเป้าหมายครับทำลายเกาะศัตรูให้ได้ภายใน2 turn โอเคแตกครั้งแรกครับผม ดูการ์ดหน่อยสิ มีการ์ดที่ยิง2ครั้งมาด้วยนะครับแต่คือต้อง3ดาวก่อนเนาะ มีการ์ด1ดาวใบหนึ่งเอาไปก่อนแล้วกันไม่ใช่1ดาวทำลายเกาะ1เกาะนะครับ ตามนี้ไปก่อนแล้วกันครับยังไม่เน้น damage มาก เดี๋ยวจะไปเน้นหลังจากที่เขาแตกเป็นรอบที่2รอบที่2นะครับเฮ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ยพูดผิดผิดถูกถูก ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับอาจจะเมานม <laughs> ตอนเมานมไปหน่อย เลือดหายไปเยอะเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ เรามี skill ultimate มาแล้ว1คนนะครับใช้ไปเลยแต่ว่า skill ของคนที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าติดสถานะผิดปกติ งั้นเดี๋ยวผมโยกไปเล่นการ์ดของพวกนี้กันละกันนะครับก็ เอาไงดีนะอันนี้ไปก่อนละกันแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีโอเคไป จะติดเหลืองปะเนี่ยถ้าติดเหลืองรู้กันนะครับผมจะได้หาอะไรมาเซ็นเซอร์ไว้ <laughs> คือการ์ดของน้องคนเมื่อกี้เขาเซ็กซี่มากครับ โอเค เริ่มยิงเข้าแรงแล้วเห็นไหมเพราะว่าเรา debuff ใส่ศัตรูรัวๆเลยครับผม turn หน้าศัตรูก็จะเกราะแตกอีกเพราะว่าผมมี skill ultimate เรียบร้อยแล้วครับ โอเคต้องปิดฉากให้ได้ภายใน2 turn เปิดท่านี้ไปก่อนเลยครับแล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ลดพลังป้องกันศัตรูจัดไปครับเกราะแตกแน่นอนแบบนี้ โอเค ได้ยิงอีก2ครั้งขณะที่เกราะแตกเยี่ยมครับผม โอ้โหชนะได้แน่นอนอย่างนี้ครับ ก็ เปิดด้วยท่านี้เลยแล้วกันครับ skill ultimate ของน้องคนนี้แล้วก็ผมยิงได้2ครั้งติดกันนะครับแล้วก็มี skill ของคนนี้ด้วยอันนี้เพิ่มอัตราคีงั้นเดี๋ยวเพิ่มอัตราคีก่อนแล้วก็ปิดฉากด้วยการยิง2ครั้งไป บอกเลยว่าไม่เหลือครับ ผมชอบกิจกรรมในครั้งนี้มากเลยนะคือมันไม่จำเป็นต้องเปิดตู้ใหม่ก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวแบบยากสุดได้อะแค่ใช้ตัวละครเก่าๆก็เพียงพอแล้ว พอเราสู้ไปเยอะๆแล้วอย่าลืมมารับรางวัลนะครับที่เป็นรูปธงเนาะอันนี้คือมันจะมี achievement ต่างๆด้วยนะผ่านบอสนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับภารกิจรายวันอะไรเงี้ยก็มากดรับกดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าตัวเลขมันจะหายหมดอ่ะกดไปเลย เสร็จแล้วก็ไปซื้อของที่ร้านค้านะครับที่เป็นรูปปลาวาฬเนาะของที่ควรจะแลกก่อนเลยนะครับก็คือที่เป็นรูปตัวละครครับพอดีผมแลกไปเรียบร้อยแล้วจะมีตัวละครกับตั๋วกาชาปองอ่ะไอ้พวกเนี้ยแลกก่อนเลยนะเป็นอย่างแรกเลยครับพอเราแลกเสร็จแล้วก็ค่อยไปแลกของที่มันเรียงต่อมาครับก็คือของที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครจะเป็น2รายการนี้นะสำหรับกิจกรรมนี้คือ2อันนี้ที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็อีกอันนึงแปลกๆผมไม่รู้ว่าคืออะไรเพิ่งเคยเห็นเลยก็เดี๋ยวจะซื้อเก็บไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับเมื่อเราติ๊กถูกบทแล้วก็กดตัวสีชมพูก็ได้เนาะ เลือกทุกอย่างให้เต็มไปเลยนะครับถ้ามีแต้มนะครับถ้าแต้มไม่ถึงก็ไปเก็บกันมาให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
素敵な。
ส่วนที่เหลืออันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแลกเลยกันแล้วกันครับที่ผมขาดเยอะๆเลยคือเจ้านี่ใช้เยอะมากหลังๆใช้โคตรเยอะเลยก็เดี๋ยวจะแลกอันนี้ไว้แหละแล้วก็อีก2อันนะครับอันนี้ก็หลักสูตรเดียวกันคือไปแลกพวกตัวละครกับตัวกระชับปองให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปแลกอย่างอื่นนะเช่นของอัปเกรดใช่ไหมแล้วก็ อันนี้เนี่ยมันมีท่าโพสด้วยไม่รู้ว่าเซ็กซี่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมก็
それがあなたの愛なの？
แลกให้หมดเลยทั้ง 3รายการนะครับคือมันจะมีแต้มทั้งหมด3รูปแบบใช่ไหมทำแบบนี้ให้ครบเลยทั้ง3รูปแบบนะครับ
素敵な愛が育つといいわね。それ。
ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งอันที่4ครับเป็นการ์ดของวันวาเลนไทน์นั่นเองครับใช้แต้มค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็เลือกตัวที่เราชอบก่อนกันแล้วกันเนาะงั้นเดี๋ยวผมเลือกน้องวีนาแล้วกันครับ waifu เบอร์1ในเกมนี้ พอซื้อแล้วก็จะเป็นบทสนทนากับน้องนั่นเองครับอารมณ์ประมาณไปออกเดทอะไรเงี้ยถ้าอ่านไม่ออกก็ช่างมันกด skip ไปเลยก็ได้ด้านขวาบนนะครับแค่นี้แหละครับผมก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมแล้วเห็นไหมได้ banner ด้วยนะเอาไว้ไปเปลี่ยนได้ในหน้าโปรไฟล์ด้วย ทีนี้พอเราแลกของมาแล้วเนี่ยเราจะได้รับตัวละครนี้มาแบบฟรีๆใช่ไหมครับเป็น rank SSR เนาะอย่าลืมไปเก็บเวลให้ถึง40ด้วยนะครับแล้วก็มันจะต้องปลดล็อกตัวละคร1ครั้งไม่งั้นมันขึ้นเวล40ไม่ได้ก็คือต้องอัปเกรดตรงนี้ก่อนแล้วก็มาปลดล็อก แล้วก็อัปเกรดถึงเลเวล40นะครับแล้วก็มาอัปเกรดอันนี้ให้มันขึ้น1ดาวถ้าทำแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้รับรางวัล Achievement เพิ่มเติมอีกหลายรายการเลย แล้วน้องคนนี้เนี่ยความสามารถเป็นยังไงใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยครับก็จะเป็นธาตุแสงเหมือนกันอยู่ในตำแหน่งที่2นะครับ skill แรกก็คือโจมตีไปแล้วจะลดพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ได้นะครับก็ใช้2ดาวขึ้นไปกันแล้วกันเนาะจะได้ลด 20% skill ที่2เพิ่มอัตรา critical ให้กับพวกเราทั้งทีม 20% นะครับก็ใช้2ดาวขึ้นไปครับมันจะกลายเป็น 30% ส่วน skill ultimate นะครับโจมตี 400% นะครับและก็เพิ่มพลังโจมตีให้พวกเราอีก 30% ครับส่วน Passive Skill เนี่ยถ้าคนที่นั่งเจ็ตสกีลำเดียวกับเรานะครับเป็นธาตุเดียวกันก็คือสีทองนี่แหละครับจะทำให้อัตราการเด้ง SP มากขึ้นกว่าเดิมครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรเจ๋งๆมาอีกเลยก็ไว้เจอกันได้ใหม่กับ Dolphin Wave ครับ